โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม farlight84 เหมือนเดิมนะครับตอนนี้คือแบบผมเนี่ยโหดดั่งเทพเจ้าแล้วนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่มีกิจกรรมมาบอกนะครับคือตอนนี้นะครับ farlight84 เขามีจัดแข่ง e-sport มาแล้วนะครับและเงินรางวัลเนี่ยมูลค่ารวมกว่า1ล้านบาทเลยนะครับถ้าใครคิดว่าตัวเองเก่งเนี่ยสามารถไปโชว์ฝีมือกันได้นะครับและรีบไปสมัครนะครับเพราะว่าเขาจะปิดรับสมัครวันที่27นี้นะครับรีบไปสมัครกันด้วยนะครับโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยลงไปเล่นกันเลยนะครับรอบเนี่ยผมเนี่ยจะโชว์แบบโหดๆเลยนะทุกคน มาครับทุกคนผมบอกเลยว่ารอบเนี่ยผมเนี่ยเป็นปีศาจแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงที่เดิมนะครับทุกคนไปคือรอบเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าผมเจอใครเนี่ยคือแบบเม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกเลยนะผมบอกเลยผมจะลงที่เดิมนะโนวานะครับจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเล่นไปนะครับผมว่าตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามัน safe สุดอะไม่รู้ว่ามันชอบอะมันไม่ได้เชิง safe หรอกผมถนัดเมืองนี้นะครับโอเค ไปโอ้ยแต่ของเยอะนะเมืองนี้ผมแนะนำนะถ้าใครเล่นเกม Farlight 60 เอาไอ้สิอุ้ยเจอ
Enemy hit.
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง ไปไหนแล้วครับใจเย็นนะใจเย็น
Reloading.
There's a bar 95 here.
ข้างบนมีหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บไอ้ข้างบนก่อนดีกว่ามั้งผมว่า เดี๋ยวแต่ตอนนี้เก็บของก่อน
Lain cuman
ไปไหนแล้ววะเฮ้ย
Enemy
แตกหนึ่ง ตาย
kill.
ผมซ้ำเลยนะผมไม่รอนะเจอ
There's a porcupine here.
ตายเราอะผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยคือลากหัวลากหัวอย่างเดียวอะผมอะ เห็นไหมขึ้นแต่สีแดงเพราะอะไรครับทุกคนเพราะว่าผมโเดี๋ยวผมไปซ้ำมัน
We're under attack.
เลยนะครับทุกคน
I'm down. Help me.
รอบนี้เรามี เพื่อนเป็นคนไทยมาด้วยนะครับ
There's a hound here.
Enemy hit.
3 คนโอเค
Reloading.
Till we meet again, Wastelands.
Itu ada robot itu.
ตายตายตาย
Enemy squad.
เฮ้ยเจอ เฮ้ยเฮ้ยนี่
Enemy hit.
หนึ่งหัว เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ยิงกูเลยเฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี มึงจะไปไหนฮะ
Kenapa di atas sih?
จะไปไหนไปมึงหนีจากกูไม่ได้หรอกกูคือมัจจุราชเข้าใจปะ
Reloading.
ผมซ้ำเลยแล้วกัน
Enemy hit.
เพื่อนไม่ทำอะไรเลยอ่ะดูดิคือแบบเพื่อนไม่ทำอะไรเลยอ่ะผมเก็บอยู่คนเดียวอ่ะดูดิ4 คนอ่ะ1ตี้อ่ะผมเก็บไป3แล้วอ่ะเหลืออีก1นะน่าจะรู้ผมเห็นแล้วอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมโดดไปเลยแล้วกัน
Enemy hit. Enemy killed.
มันตายแล้วเหรอมันน็อกแล้วเหรอเมืองแรกขออนุญาต3 คิวนะครับทุกคน เดี๋ยวไล่เก็บของก่อนนะเฮ้ย ทำไมมึงทำไมจะเล่นเชิงกูเหรอเชิงกูหนานะเชิงกูหนานะเชิงกูหนานะ
Under attack. Enemy hit.
เชิงกูหนานะเชิงกูหนานะ
Reloading.
เพื่อนไม่ต้องช่วยเพื่อนโอเคเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยนึกว่ามันตายแล้วล่วงลงลงลง
Cara main.
โอ้โหผมนึกว่ามันตายแล้วนะ โอ้แล้วกูไม่ได้คิวอีกโอ้โคตรแบบซัมแท็กเลยอะ โอ้ได้3 คิวเพื่อนไม่น่าเข้ามายุ่งเลยดูดิ ผมจะเล่นเป็นมอไซค์นะครับรอบนี้ผมบอกเลยว่าจากคลิปที่แล้วอะผมบอกเลยว่ามอไซค์ดีที่สุดนะคล่องแคล่วนะครับทุกคนคือถ้าเป็นรถคันอื่นมันแบบอืดอาดอะมอไซค์มันบินได้แล้วมันแบบคล่องแคล่วเจอ
Enemy hit.
ล่วง มีอีก เฮ้ยไงไป หัว ล่วงมาว่า5 คิวแล้วทุกคนใจเย็น มีอีกปะมีอีกปะ เหมือนจะมีอีกนะ เฮ้ยตกใจเพื่อนไอ้เวรเอ้ยมึงขับรถมึงขับเรือดำน้ำมาทำไมอะ เดี๋ยว กูไม่สนหรอกมีไม่มีตอนนี้กูหิวของก่อนแล้วกันผมลองเดินก่อนนะครับเดี๋ยวลองฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนเผื่อเจอคน เฮ้ยเจอ ไปไหนมึงจะไปไหน มึงหนีจากมัจจุราชได้ไหม โอ้โหยิงลมคมกริบกู ตามครับมันเจ็บแล้วนะมันเจ็บหนักแล้วไป ว้าว หัวหนึ่ง แตกมีรู้สึกน่าจะมีอีกนะครับเดี๋ยวซ้ำเลย ใจเย็นนะ มีอีกปะวะ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าผมรู้สึกมันจะเป็นตัวผู้ชายปะหรือตัวผู้หญิง ผมไม่ได้แบบไม่ได้สังเกตมากว่ะ น่าจะหมดแล้วแหละไป ผมแนะนำนะเล่นได้2คันรถพ่นไฟนะครับแล้วก็รถคันนี้นะผมชอบสุด2คันจริงๆมันก็เล่นได้ทุกคันแหละแต่ความชอบของผมคือมอไซค์แล้วก็รถไอ้รถคันที่มันพ่นไฟอ่ะ แต่ผมว่ามอไซค์พิ้วสุดแต่ไอ้รถพ่นไฟก็ตั้งถึกด้วยแล้วก็แบบแรงด้วยแบบระยะประชิดนะครับแต่อันนี้ก็ระยะแบบปานกลางปานกลางอ่ะเล่นในคันนี้ดีสุดครับ แต่ได้เฮ้ยเจอ ไม่ลากให้วะ มันน็อกแล้วเหรอเนี่ย ใครยิงมันวะ มันน่าจะบวกกันอยู่เอ้ย ได้ มึงมานั่งอะไรล้อหลอกกูฮะ เราอะ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเขาอยู่ในวงกับมึง มึงจะไปไหนน็อกไป7 คิวเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ไอ้ปูเนี่ยไอ้ปูหรือแมงมุมเนี่ยไปมึงกูกดเลยแล้วกัน ยิงกดยาวเลยแล้วกันเฮ้ยมันเอ้ยล่วงปะไม่ล่วง กูอยู่นี่มึงยิงไปไหน ล่วง มีข้างบน ไปกูไปหาเลยแล้วกันมัจจุราชมาหาแล้วมัจจุราชมาหาแล้วอุ้ยอ้าว ใจเย็นใจเย็นนี่ไปเร็วไปเร็วจ้าราชาปู ราชาปู วายอู้จะตายจะตายโอ้ยเหลือ50นะ โอ้ยไปก่อนไปก่อนหนีก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงทำเฮียอะไรกันเนี่ยมึงดูดิว่ากูบวกเนี่ยมึงทำอะไรกันเนี่ยเพื่อน มันเอ้ยมันชาร์จเพื่อน ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ใจเย็นนะใจเย็นเพื่อนล่วงโอเคสวย เชี่ย แม่งไอ้นี่เล่นเป็นนะเนี่ย หัวนึง ทำนี้ เชื่อเอ้ยตื่นเต้นว่ะเจอคนเล่นเป็นไอ้นี่เล่นเก่งเอาเรื่องเลย เอาละมาจุราชมาหามึงละ เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบน ถ้าผมขึ้นไปผมจะไอ้นี่นะตามเกมมันนะ เดี๋ยวเราเข้าทางหลังคาแล้วกัน เฮ้ย ไปไหนมึงไปไหนล่วง
Reloading.
<laughs> เก่งเหรอแต่กูเก่งกว่าว่ะโทษทีเฮ้ยเสียงขับรถใจเย็นนะใจเย็น อยู่ไหนวะ นี่ไง
Safe zone will retract in 30
รถแม่งถึกว่ะคันนี้ มึงจะชนกูไหมเนี่ยโอ้ยเฮียเกือบแล้วกูตกใจ มึงไปไหนมึงจะไปไหนกูยิงอัดรถมึงเลยแล้วกัน โอ้เพื่อนเพื่อนน็อกว่ะ
A few moments later.
Enemy hit.
ล่วง มันไม่ล่วงไอ้หัวเจ็บหนักเจ็บหนักมันชาร์จผม ไปเร็ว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 เดี๋ยวกันอุ้ย
Three enemy squads remaining.
ชัตตี้เล่นเป็นว่ะอุ้ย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  มาว่ะเกมเร็วใช่ไหมมึงมาว่ะมึงมาจุ่มหน้าแม่งเลย หัวเฮ้ยไม่ตายโอ้ยตายตายตายเฮ้ยมันยิงกูไม่ตายเฮ้ยไปเร็วไปเร็วอุ้ยผมเกือบตายเหลือสองเหลือสอง
Airdrop delivered.
ไปเร็วไปเร็วแอบ พันยาก่อนพันยา
A few moments later.
ไหนตี้มึงอยู่ไหน กูปัญญาแล้วตี้มึงอยู่ไหนเฮ้ย
Enemy hit.
ล่วงเฮ้ยหลังเข้า
Reloading. Under attack.
มาวะมึงเจอสเต็ปล้อหลอกกูอะ ไปกูตามมึงมาวะ เฮ้ยสองคน อุ้ย
I'm down. Help.
ไม่เป็นไรผมคืนชีพนะครับทุกคน
Safe zone will retract in 30 seconds.
มึงฆ่ากูใหม่นะเดี๋ยวกูลงมาเดี๋ยว มึงมาเลย มากูมาแก้แค้นมึงละ ก็ต้องมานั่งฟาร์มของใหม่อีกเวนเอ้ย มากูแก้มึงแน่ตีนั้นอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงออกมาให้กูฆ่าซะดีๆ เหลือ6 คนนะครับทุกคนมาข้างหน้าใช่ไหมมึงยิงกันใช่ไหม ผมเอาจุ่มแม่งเลยแล้วกัน
Enemy hit.
ลวก ตามเก็บคิว เหลือ3 คนแล้วทุกคน เฮ้ย
Enemy hit.
ยิงไม่โดนเลย โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันโดนคนชาร์จ โอเค กูลุมมึงแล้วกัน กูลุมมึงเลยแล้วกันกูอยากได้คิวไม่ใช่หรอก
Enemy hit.
โอ้ยเชี่ย
Reloading.
คือมุมเราโคตรดีอ่ะไม่ได้โดนใครอ่ะ เติมเกาะก่อนนะทุกคนแป๊บนึงนะ
Enemy hit.
หัวมึงเลยแล้วกันในคนที่รุมมาร่วง เหลืออีกตัว แล้วอีกตัวนึงไปไหนวะ มึงจะไปไหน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 
Reloading.
เจ็บหนักอะเจ็บหนักมาก มึงจะไปไหนโอ้โหแม่งรอดได้ไงวะเฮีย ไปกูเสกรถมึงมาแล้ว ขออนุญาตพ่นไฟนะ ขออนุญาตพ่นไฟนะเฮ้ย กูดักเลยแล้วกัน ตายปะวะ ไม่น่ารอดเฮ้ยมันเสกรถเหมือนกัน ไปมึงมารถมึงกับรถกู
One enemy squad remaining.
เหลือ2คนแล้วทุกคนเหลือมันกับผม ไอ้นี่ตายแล้วไอ้นี่ตายแล้วเหลือตัวเดียว อยู่ไหนเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ขออนุญาตขับรถหาเลยแล้วกัน อยู่ไหนวะ หลังหินหน้าแน่เลย มีปะ ไม่มีวะอยู่ไหนวะ ตัวเดียวแล้ว12คิวมาให้ค่าซะดีๆ
A few moments later.
ไอ้มึงแอบเก่งวะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงว้าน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 ายิงกูให้โดนดิ ยิงกูให้โดนดิขออนุญาตพ่นไฟฝ่ายนะครับหินพ่นไฟหินลาวา ขออนุญาตเผาหินให้เป็นหินลาวา หินลาวา หินโคตรล้อหลอกไอ้เอ้ย ตายตายเฮ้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 ยมาหาไม่ได้เฮ้ย ปั๊มยาก่อนพี่ ไปอ๋อ หินลาวาต้นไม้ลาวา ต้นไม้ลาวาอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บหนักนะเจ็บหนักนะ คนแม่ง
Enemy hit.
กูลงเดี๋ยวมั้งเนี่ยมา ทำไมง่ายจังอะทุกคน ก็สำหรับใครอยากมันแบบพี่นะครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดเกม farlight84 ได้ใน Google Play แล้วก็ iOS App Store นะครับและอย่าลืมมาร่วมเข้าแข่งขันกันนะครับเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า1ล้านบาทเลยนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ